สวัสดีค่ะ มาทักทายกันเช่นเดิมนะคะ อันนี้ มีหุ้นตัวหนึ่ง วันนี้พลาดไปแต่ว่าเพื่อนเพิ่งมาบอกตอนเราตื่นนอนเนาะ เสียดายมากตัวนี้ไม่ได้เข้าดูสิ มันพุ่งขึ้นไปจุดๆๆๆเลย เสียดายมากเลย กลับเข้ามาเรื่องของเรานะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหุ้น สาม ตัวที่เคยอัปเดตไปแล้วให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ถึงไหนอะไรยังไงแล้ว พร้อมกับมีหุ้นตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ Genus อันนี้วันนี้จะเอามาให้ดูกันค่ะ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่แบ่งขายออกไปก่อนแล้ว หนึ่งร้อย หุ้น ขายไปที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะคะ ราคาเฉลี่ยที่ซื้อไว้ก็คือ หนึ่งจุดห้าสี่ จากที่ติดดอยอยู่ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ วันนี้ขึ้นมา ขึ้นมาทั้งหมดเกือบ สามร้อย สองร้อยเก้าสิบ กว่า แล้วก็แบ่งขายไปหน่อยนึง แต่ว่ากำไรทั้งหมดมันก็คือประมาณร้อยกว่าเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเราติดลบมาก่อนหน้านี้ร้อยหนึ่ง ร้อยกว่า นี่นะคะ หุ้นยังขึ้นต่ออยู่ ดู volume ค่ะ volume ตอนนี้ เจ็ดสิบสี่ ล้านแล้วนะคะ แต่ว่า Genus เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ Big Float ก็คือหุ้น Free Float มันเยอะเนาะ แต่ว่า เอ่อ อย่างบางตัว ตัวที่ให้ดูเมื่อกี้ บี เค เค ที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ โอ้ดูสิ ขึ้นเยอะมาก คือวันนี้วันเดียวนะคะ ขึ้นจากประมาณ ราวๆสิบเหรียญ เก้าเหรียญกว่า สิบเหรียญ ขึ้นไปแตะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คือขึ้น ขึ้นหุ้นละ สิบเก้า เหรียญภายในวันเดียวถือว่าขึ้นเยอะมากนะคะ ดู volume หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน แล้ว free float แค่ประมาณไม่ถึง สิบหก ล้าน อันนี้ก็คือ free float นี่ก็คือ หมายถึงว่าหุ้นที่มันมีขายในตลาดเนาะ ถ้าหุ้นที่ low float แบบนี้ แล้วก็ volume เยอะๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ราคาพุ่งค่ะ เพราะว่า demand เยอะกว่า supply ใช่ไหมคะ supply น้อย แต่ว่าคนต้องการซื้อเยอะ อันนี้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าหุ้นปั่น เป็นหุ้นที่ปกติ คือไม่ควรจะถือยาวนะคะ อาจจะถือ อาจจะสวิงอย่างมากก็คือสวิงวันหรือสองวันแค่นั้น เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้น pump and dump ก็คือหุ้นปั่น แล้วก็พอ พอราคาพุ่ง พวก อ่า วาฬใหญ่ก็เทขายเอากำไรกัน พวกนักลงทุนใหญ่ๆก็เทขายเอากำไรกัน เช่นเดียวกับจีน หุ้นเพนนีพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้น pump and dump เหมือนกันมั้งคะ คือหุ้นปั่นเหมือนกันเลย คือให้ขายตอนราคามันพุ่งอย่าถือยาว คือแต่มันก็อาจจะมีบางตัวนะที่อาจจะโชคดี ราคาขึ้นในระยะยาวแต่ส่วนมากนะคะ คือถ้าเราดูจากกราฟ weekly หรือว่า monthly เนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมหุ้นพวกเนี้ยมันจะมีนานๆทีวันดีคืนดีอะค่ะ มันจะพุ่งขึ้นไปสุดๆเลย แล้วมันก็จะร่วงกลับลงมาเป็นหุ้นเพนนีเหมือนเดิม หุ้นหุ้นอย่างนี้มันก็น่าเล่นนะคะ หมายถึงว่า คือถ้าเราซื้อเรามีโอกาสกำไรเยอะมาก เพราะว่าซื้อได้ราคาถูกแล้วเวลามันพุ่งขึ้นไปเนี่ย บางทีพุ่งจากราคาไม่ถึงหนึ่งเหรียญขึ้นพุ่งขึ้นไปสิบบาทอย่างเงี้ย คิดดูถ้าเราซื้อราคาไม่ถึงหนึ่งเหรียญเราสามารถซื้อหุ้นจำนวนเยอะได้ในราคาที่ถูกมาก แล้วก็ สัดส่วนของกำไรก็ถือว่ามีโอกาสเยอะเหมือนกัน พวกนี้จะเป็น high risk high reward นะคะ แต่ ก็มีโอกาสติดดอยระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ อุ้ยตัวนี้มันพุ่งขึ้นไปยังขึ้นพุ่งขึ้นไปสองบาท ดู คือตอนนี้มันอยู่ที่ resistance ประมาณสองบาท เห็นไหมคะ มันจะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ โอ้ no เดี๋ยว โอเค แนวต้านสองบาท ถ้ามัน ถ้ามันโฮแล้วก็มันทะลุตัวนี้ไปได้นะคะ มันก็มีโอกาสไปแตะ สองจุดสอง เนาะ แต่ว่าคืออันเนี้ยมัน มันเพิ่ง มันเพิ่งพุ่งขึ้นวันนี้ปกติ แหม่มจะ เอ่อ แหม่มจะแบ่งขายออกก่อน อย่างที่บอกเมื่อกี้แบ่งขายออกไปร้อยหนึ่งแล้ว ส่วนที่เหลือจะรอดู จะรอดูพรุ่งนี้ แต่ก็ดูความเป็นไปได้ก่อนนะคะ ปกติหุ้นถ้ามัน ถ้ามันพุ่งวันนี้ แล้วมัน มันมีโอกาสจะพุ่งอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่สอง ก็จริงๆติดดอยมาสักพักแล้วนะตัวเนี้ย กราฟมันยังขึ้นอยู่นะคะ ดูท่าทางแล้วมัน มันจะยังขึ้นต่อเรื่อยๆ ตอนนี้ น่าจะขึ้นช่วง after hour ด้วยแหละ เดี๋ยวขอดูกราฟสองนาทีก่อน อ่า โอ้โห กราฟสวยมากอะ ตอนนี้กำลังจะทะลุ ทะลุแนวต้านสอง สองเหรียญไปแล้วนะคะ ถ้า ถ้า after hours หรือว่าหลังตลาดปิดบ่ายสาม แล้วก็ราคามันยังโฮอยู่ คือใน Webull เนี่ย เราสามารถเทรดได้จนถึงหนึ่งทุ่มของเวลาฟลอริดานะคะ ตลาดหลักของอเมริกาคือจะปิดตอนบ่ายสามเวลาฟลอริดา ถ้าปิดบ่ายสามแล้วมันยังโฮช่วงประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สองบาท พรุ่งนี้มันอาจจะมีโอกาสขึ้นพุ่งไปแตะ สองจุดห้า หืม ตอนนี้ volume ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แปดสิบล้าน แปดสิบล้านแล้วเห็นไหม volume ก็มีทั้งคนเทขายเอากำไรแล้วก็คน กว้านซื้อนะคะ วันนี้ volume ดีเลย volume เยอะ แต่เสียดาย บี เค เค ที ตัวที่ขึ้นไปตัวละ สิบเก้า เหรียญเมื่อกี้ โอ้ยเสียดายมาก พอดีเพิ่งเห็นนะคะ หลับ พอดีกลางวันหลับ แล้วก็หลับตื่นมา ตื่นมา สองสาม รอบเนาะ มารับลูกจากโรงเรียนไปหาหมอ แล้วก็ตอนนี้ตื่นมา ตื่นมาทันตอนพุ่ง ตอนจีนัสพุ่งขึ้นพอดีได้ออก ปกติตื่นมาหุ้นจะร่วงขายไม่ทันสักทีเลย อุ้ยวันนี้โชคดีแบบตื่นมาแล้วหุ้นเขียวมิกันนะคะ คือ fami เนี่ยจะบอกว่าเป็นแบบอะไรที่ อลเวงมาก อลเวงสุดๆ คือมันหล่นลงไปใช่ไหมคะ ช่วง สองสาม วันนี้มันหล่นลงไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า เซนต์แหม่มก็โอ๊ยแหม่มก็ตกใจเทขาย สองสาม รอบเนาะ เทขายแล้วก็กลับซื้อเข้าใหม่ราคาแพงกว่าเดิมด้วยนะ พอกลับซื้อเข้าใหม่ อ้าวมันร่วงอีก ร่วงอีกก็เทขายอีก แล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ ซื้อเข้ามาใหม่ได้แพงกว่าเดิมอีก คือตอนนี้เมื่อเช้าเลยตัดใจ เออช่างมัน ซื้อ ซื้อทีเดียวไปเลย แล้วก็ถือรอยาวไปเลย เพราะว่าจะมาแบบเข้าๆออกๆแบบที่เราแบบพยายาม คือเราพยายามจะออกเพื่อไม่ติดดอยใช่ไหม หรือว่าเพื่อคัดลอสให้แบบให้เสียน้อยที่สุด แล้วรอเข้าในราคาที่มันถูกกว่าเดิม เพื่อที่ว่า หนึ่ง เราจะได้ไม่ติดดอย สอง เพื่อที่ว่าถ้าเราซื้อราคาต่ำลงแล้วเราจะมีโอกาสทำกำไรเยอะขึ้น แต่มันแบบ มันเหมือนเล่นตลกกับเราอะ พอเรา พอเราขายใช่ไหม มันเด้งขึ้น พอเราซื้อมันร่วงแบบ โอ้ย สองสามรอบแบบนี้ ตอนหลังก็เคยช่างเหอะ เข้า เข้าไปราคาไหนราคานั้น คือตอนนี้กลับเข้ามาที่ ยังถือไว้ที่ สามพันห้าร้อย คือกลับเข้าไปใหม่ สามพันห้าร้อย หุ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คิดว่าจะถือต่อ ถือรอเลยค่ะ พอมาเข้าๆออก เข้าๆออกเงี้ย คือมันเสียสุขภาพจิตเราป่ะ แล้วจากการที่มันทำให้เราแบบขาย ขาย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เซนเนี้ย แล้วซื้อกลับเข้ามา สามสิบเอ็ด เซนอย่างเงี้ย มันก็แบบ โอ๊ย มันถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆ มันก็ขาดทุนเนาะ เพราะฉะนั้นถือรอจน จนมัน จนมันป๊อปเลยดีกว่า ถ้ามันลงนะคะ ถ้ามันลงคราวนี้จะซื้อเพิ่มไม่ขาย นี้ตั้งเข้าไปซื้อเพิ่มที่สุดจุดสองสี่กับจุดสองห้าด้วย เผื่อว่ามันลงอะค่ะ แต่จริงๆกำไรที่ ที่ได้มาเมื่อ เมื่ออาทิตย์ก่อนร้อยกว่าหายไปหมดเลยนะ จากกำไรสี่ร้อยเหลือร้อยกว่า ตอนนี้คือกำไรไม่เหลือแล้ว Naked นะคะ Naked อะแหม่มขายไปนะ คือไม่ถือแล้ว ขายออกไปหมดเลย คือจริงๆอะมันร่วงลงไปจุดห้าสิบแปดเซนเนาะ ถ้าใครแบบเข้าใหม่ตอนเนี้ยห้าสิบแปดแล้วขายหกสิบเอ็ดเซนมันก็ยังพอเล่นกำไรแบบ day trade ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่คุ้มอะค่ะ แล้วแหม่มดูชาร์ตแล้วแหม่มไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะกลับเข้าไปเล่น Naked อีก แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะกลับ กลับเทรนเหมือนกันนะ แต่ณตอนนี้ยัง ยังไม่โอเค อาจจะรอเข้าซื้อช่วง อ่า ประมาณ พฤศจิกาช่วงนั้นอาจจะดูอีกทีนึงนะคะ แต่ณตอนนี้ไม่ได้ถือ Naked แล้ว ตัวนี้ไม่ขายออกเลยนะคะ ตัวนี้ซื้อเพิ่มอีกห้าหุ้นวันนี้ บัญชีแรกนะคะ ที่บอกว่าที่เข้าสูงเนาะ เข้าประมาณสิบสามกว่า วันนี้ซื้อเพิ่มอีกห้าหุ้น ตัวนี้ถ้ามันลงก็คงจะไม่ขายอะค่ะ ดูแล้วเนาะมันมี support อยู่ support หรือแนวรับมันอยู่ที่ประมาณ เก้า เหรียญกว่านะคะ ตอนนี้ถ้ามันลง เก้า หลุด เก้าจุดเจ็ด มันก็มีโอกาสลงไป แปดจุดห้า อันนี้เหมือนเหมือนจะเป็นอ่า major support เป็นจุดต่ำสุดของปีนี้นะคะ ของหุ้นตัวนี้ แปดจุดห้า ถ้ามันลง แปดจุดห้า ก็คงจะซื้อเพิ่มอีก แต่มันก็ไม่แน่เนาะ ถ้ามันหลุด แปดจุดห้า เนี่ย มันอาจจะร่วงกลับลงไป ห้าหก เหรียญเลยนะคะ ตัวนี้ แต่แล้วแต่ว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนนะคะ ว่าเรามี แล้วแต่ว่าความเสี่ยงของแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะมี อ่า ความเสี่ยงมากน้อย เรามีความต้านทานในความเสี่ยงของ ของหุ้นตัวไหนๆมากน้อยแค่ไหน แต่ตัวเนี้ยแหม่มก็ยังก็คือชอบนะ ก็เลยถือไว้ มันเป็นหุ้น หุ้นเกมออนไลน์จีน แล้วก็เขามี Bitcoin Mining ด้วยนะคะ แต่ แต่มันน่าเสี่ยงตรงที่ มันน่ากลัวตรงที่ว่า คือจีนน่ะ มันเป็นหุ้นจีนใช่ไหม แล้วจีนน่ะ คือตอนนี้เขาจีนเขาแบน Bitcoin Bitcoin Mining อยู่ใช่ไหมคะ มันก็เลยมีปัญหา แล้วเหมือนกับว่าหุ้นตัวนี้เท่าที่ เท่าที่ติดตามข่าวดูนะคะ เขาก็เลยย้าย Mining จากจีนเนี่ยย้ายไปรัสเซีย แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ารัสเซียจะ support คริปโตหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามข่าวมาอีกทีแล้วจะเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเราคิดว่ามัน มันเป็น Bitcoin Mining มันเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยาก อยากจะถือไว้ ถือไว้ ถือต่อไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ ของบัญชี ของบัญชีนี้เนาะ ตัวนี้ บัญชีนี้ยังดอยอยู่ มาดูของอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ไม่ดอยแต่ก็กำไรลดลง กำไรเหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ป่ะ ไม่เป็นไรก็ยังถือต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจยังถือว่าเทรด sideway นะคะ ถ้ามันขึ้นลงประมาณ สิบ เหรียญ สิบเอ็ด เหรียญอย่างนี้คือแบบมันไม่ move ไม่ ไม่ถือว่าไม่มีการ movement มากเท่าไหร่ มาอัปเดตกำไรรวมกันนะคะ กำไรรวม ของบัญชีที่สองนี้นะคะ ขึ้นดีมาก ที่เคยกำไรประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น แปดพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ ดีใจมาก ดีใจมาก มาดูอีกบัญชีหนึ่งนะคะ อีกบัญชีนี้คือบัญชีเนี้ยดีใจมากที่มันแบบในที่สุดก็กำไร ขึ้นมาห้า ห้าพันห้าร้อยแล้ววันณตอนนี้นะคะ แต่คือโชคช่วยเนาะ เหมือนกับว่าคือคริปโตอ่ะ คือมีคริปโตทั้งสองบัญชีเลยนะคะ คือบัญชีนี้จะได้เยอะ ได้กำไรเยอะมาจากคริปโตกับหุ้นเทสลา เดี๋ยวหุ้นเทสลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ มีไม่เยอะ คริปโตก็มีนิดหน่อยเนาะ แต่คริปโตคือมันมันตัวที่เข้าไว้อะค่ะ คือเข้าอะไรวะ เข้าชิบ้านะคะ ชิบ้ากับโดช โดชเนี่ยคือแบบตอนนั้นมันขึ้นไปเจ็ดสิบเซนอะไม่ขาย คือกำไรมันก็เลยหายวับไปเลยเนาะ อ่าตอนนี้คือรอใหม่ แต่แต่คิดว่าโดชโดชอาจจะไม่ถือยาวเพราะว่าโดชแหม่มมีในโรบินฮูดอีก account หนึ่ง อ่าโรบินฮูดนั่นมันเป็น my อ่ามันเป็น account เป็น challenge account แหม่มนะคะแหม่มลงเงินไปแค่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้น เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีเวลาจะอัปเดตให้ดูเนาะ เดี๋ยวอันนี้พูดถึงตัวนี้ก่อน นี่นะคะ คือแบบ นานมากกว่าจะได้กำไรขึ้นมา คือ ช่วงนั้นกำไรมันจะแบบมันหล่นลงไปหลักร้อยจาก เก้าพัน กว่าอย่างเงี้ย เราก็ใจหายเนาะ เทสลาเนี่ยราคาเฉลี่ยมีอยู่แค่หกหุ้นเองนะ ราคาเฉลี่ยหุ้นละสามร้อยเหรียญ แต่ตอนณวันนี้คือเทสลามันขึ้นเนาะ ดูมันขึ้นไปหุ้นละ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ หุ้นเดียวนะคะ เจ็ดร้อยเหรียญค่ะ เรามีหกหุ้น แต่จะบอกว่าเพื่อนอะ มีอยู่ประมาณสามร้อยหุ้น คิดดูเขาจะกำไรแค่ไหน คือราคาเข้าราคาพอๆกันประมาณสามร้อยกว่าเหรียญนะคะ เขามีอยู่ร้อยหุ้นนะ สามร้อยเหรียญ สามร้อยหุ้น กำไรขึ้นมาหุ้นละเจ็ดร้อยเหรียญก็คูณเข้าไป เจ็ดร้อยเหรียญคูณสามร้อยเหรียญได้เท่าไหร่ กำไรสองแสนกว่าป่ะ ใช่ค่ะ ของเพื่อนนี่กำไรราวๆสองแสน โอเค กลับมาดู Genus นะคะ ตอนนี้ Genus อ่า จะทะลุ จะทะลุแนวต้านไปแล้วค่ะ ทะลุแนว แนวต้านไปแล้วนะ คิดว่าพรุ่งนี้มีโอกาส แตะ สองจุดสาม หรือ สองจุดห้า ก็อาจจะมีโอกาสแตะไปได้ เท่าที่คุยกับเพื่อนฝรั่งที่เล่นด้วยกันมานะคะ เขาก็ แต่ละคนก็ก็คือเล่นมาแล้วหลายปีนะคะ กว่าเขาจะ build account ขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วก็อย่างเพื่อนคนที่มีเทสลาสามร้อยหุ้นเนี่ย เขาก็คือเขามีมีเขาก็เล่นหลายตัวเนาะ แต่เขาบอกคือคนนั้นนะเขาเล่นมาแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เขาก็แบบกว่าเขาจะ build port ขึ้นมาได้ ขนาดนี้ แต่อย่างหลายคนใน Twitter ที่เราตามอยู่นะคะ พวก บางคนก็เป็นพวกเซเลบเนาะ คือพวกเนี้ยคือ จะเคยเสีย คือเป็นพวกเซียนหุ้นใหญ่ๆอะค่ะ คือจะเคยเสียมาตอนเริ่มเล่นทั้งนั้น คือบางคนเนี่ย คือเริ่มเล่นมาที่ บัญชีประมาณ ห้าหกหมื่นเหรียญใช่ไหมคะ ห้าหกหมื่นเหรียญเล่นเสียจนเหลือแค่หลักพันเหรียญ จากหลักไม่กี่พันเหรียญ อาจจะประมาณพันสองสามพันอะไรเงี้ย เขาก็บิวขึ้นไปใหม่ จากหลักพันเหรียญเป็นหลักสิบล้านเหรียญภายในเวลาหนึ่งปี คือก็งงเหมือนกันว่าเล่นยังไง เล่นให้มันแบบ ได้กำไรสิบล้านเหรียญภายในหนึ่งปีเหมือนจาก มันเหมือนจากศูนย์ไปแบบทะลุพันเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็พยายามจะแบบ ศึกษาเรียนรู้จากเขา แต่มันก็ แต่คืออย่างที่บอกเนาะว่าหนึ่งเรามันไม่ใจนักเลงพอ เราไม่ใช่แบบ เลือดนักพนันเต็มตัวเท่าไหร่ แล้วเงินที่เราได้มา มันก็เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการทำงานหนักของเรา มันไม่ใช่เงินที่เราได้มาง่ายๆ หรือเงินที่เราได้มาฟรีๆ ใช่ไหมคะ แต่อย่างคนที่เขาเล่นมาเงี้ย โอเค เขาเล่นแป๊บเดียว ถ้าถ้ากำไรหมื่นนึง หมื่นนึงนั้นมันก็คือเงินฟรีของเขาใช่ไหมคะ สมมุติเรากำไรหมื่นนึงอ่ะ อ๋อ ถ้าอย่างเราอ่ะ เราจะแบ่งไปแบ่งเก็บ แต่เขาเนี่ยกำไรหมื่นนึง เขาลงทุนต่อเลย ตู้มหมดเลย คือมัน high risk high reward ก็คือโอกาสที่เขาจะได้กำไร เพิ่มเท่าตัวหรือ สองสาม อ่า เท่าตัวมันก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็เลยได้กำไรเร็ว แต่ทีนี้ถ้าเราจะเล่นอย่างนั้นเนี่ย เราต้องใจนักเลงพอสมควร ต้องยอมรับว่าเวลาเสียมามันก็คือเสียนะ ใช่ไหมคะ เราคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะ เสี่ยงมากกว่าลงทุนในตลาดอสังหา อันนี้คือความคิดของตัวเองนะคะ ถ้าลงทุนในตลาดอสังหาเนี่ย อย่างน้อยมันยังมันยังได้อะไรเป็นรูปเป็นร่าง แล้ว แล้วอีกอย่างบ้านมันเป็นปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมคะ เออ คือเป็นเป็นที่คนต้องการซื้อ คนส่วนใหญ่ต้องการซื้อ แต่หุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็มันก็เป็น คนที่เล่นหุ้น คนที่สนใจเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ซึ่งเราคิดว่าเราได้กำไรณตอนนี้เราเราก็พอใจในระดับหนึ่งนะคะ พอใจพอสมควรอย่างน้อยเราเราก็ไม่ได้เสียเงินใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้กำไรแบบเออไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็อยู่ในส่วน safe zone ของเราเอาเอาตามที่แล้วแต่แต่ละคนสะดวกหรือว่าแต่ละคนสบายใจนะคะ จะค่อยๆเพิ่ม step ไปเรื่อยๆนะคะ ก็รอดูกันต่อไปว่า เราจะสามารถประสบความสำเร็จเท่ากับคนอื่นได้หรือเปล่า วันนี้มาแบบมาแบบหน้าตื่นนอนจริงๆเลยนะคะวันนี้ เพราะว่าตื่นนอนแล้วแบบตื่นมาดูหุ้นก่อนเลย แล้วแบบเพื่อนบอกอ้าหุ้นขึ้นแบบรีบเข้ามาดูแบบโอ้ยดีใจมาก ก็คือจะทยอยขายเอากำไรแล้วนะตอนนี้ นั่นแหละค่ะ ก็ แล้วยังไงก็จะมาอัปเดต หุ้นให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงเข้าตัวไหนบ้าง ถือตัวไหนดอยตัวไหน ขายตัวไหนเอากำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ถ้ามีโอกาสยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็โชคดีเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย